สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมที่เก่าที่เดิมพี่น้อง เพิ่มเติมคืออาหารอันใหม่ <laughs> อาหารใหม่ซุมื้อพี่น้อง บ่กินอาหารซ้ำเก่าเนาะ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 3 แล้วเด้ ข้อยกินข้าวเดิกอีกแล้ว 2 ทุ่ม 45 พี่น้อง มื้อนี้ข้อยพามากินผัดผักบุ้งไฟแดง พี่น้อง ไฟก็บ่ลุกดอก แต่ว่าข้อยหากเอิ้นผักบุ้งไฟแดง ข้อยอยากเฮ็ดคือเพิ่น แต่ข้อยเฮ็ดบ่เป็น <laughs> พี่น้อง กับข้าวต้มพี่น้องนี่ ข้าวต้มฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ข้อยซื้อมาถุงสองถุงพี่น้อง ซื้อมาให้น้องถุงหนึ่ง ข้าวต้มฮ้อนๆ เลยพี่น้อง กับผัดผักบุ้ง ผัดหว่างใดหั่น แล้วหว่างใดหั่นนี่ล่ะ ใส่หมู หมูเนื้อแดงพี่น้อง แล้วก็ผักบุ้ง แค่นี้ล่ะ ตำบักพริกกระเทียมใส่ ง่ายๆ นะพี่น้องเนาะ กินง่ายๆ พี่น้อง ข้อยสิมาตอบที่ข้อยถามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยถามไว้ว่าภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่มุมใดแก่ใดของโลกเนาะพี่น้องเนาะ ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา อเมริกาเด้พี่น้อง แต่บ่ได้อยู่ในแผ่นดินใหญ่ อยู่ในเกาะพี่น้อง อยู่ในเกาะกลางมหาสมุทรแปซิฟิกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ประเทศนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ เพิ่นกินอาณาบริเวณกว้าง เกาะที่ภูเขาไฟอยู่คือเกาะฮาวายพี่น้อง หม่องสถานที่ท่องเที่ยวล่ะ ชื่อเกาะฮาวายพี่น้อง มีภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุด ชื่อว่าเมานาโลอา เมานาโลอา พี่น้อง ภูเขาไฟ ชื่อบ่เคยได้ยิน บ่คุ้นหูเฮาเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีภูเขาไฟ เมานาโลอา ข้อยเว้าถูกบ่ เมานาโลอา พี่น้อง ชื่อเขาภูเขาไฟนะ บ่แม่นภูเขาไฟฟูจิของญี่ปุ่นเด้พี่น้อง อันนั้นก็ใหญ่คือกัน แต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่า อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ฐานของมันขึ้นมาจากน้ำทะเลถึงผิวน้ำทะเลอะ 2 กิโลพี่น้อง จากผิวน้ำทะเลขึ้นมาถึงยอดมันอีก 4 กิโล รวมเป็น 6 กิโลความสูงพี่น้อง ความสูง 6 กิโลเมตรพี่น้อง ว่ามันสูงส่ำใด สูงเด้อ ขนาดเฮาย่างก็ยากเด้อ ถ้าเฮาปีนเขา 6 กิโลมันสิเป็นส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ สูงใหญ่ ยังมีชีวิตอยู่ ระเบิดทุกๆ 3 ปีครึ่งพี่น้อง ภูเขาไฟโมนาโลอาเด้อพี่น้อง ใหญ่ที่สุด มื้อนี้ข้อยก็สิถามอีกก่อนข้อยสิกินเนาะพี่น้อง มันเป็นหยังจั่งถามดูถามด้านแท้ ข้อยก็อยากให้มาแชร์นำกันเนาะพี่น้อง อันใดเฮาบ่ฮู้เนาะ ข้อยสิถามเด้อพี่น้อง คันผู้ใดฮู้ก็ตอบมาในคอมเมนต์เนาะ ข้อยสิถามว่า คลื่นยักษ์สึนามิพี่น้อง บ้านเฮาก็เคยพ้อเทื่อหนึ่งพี่น้อง อย่างจังๆ เลย พี่น้องเฮาก็เสียชีวิตเป็นหมื่น เป็นหมื่น 20,000 คนพี่น้อง ข้อยสิถามว่าคลื่นยักษ์สึนามิมันเกิดขึ้นได้เพราะอิหยัง เป็นหยังมันจั่งเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ มันเกิดจากสาเหตุหยัง มันมีปัจจัยหยังที่เฮ็ดให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิพี่น้อง คันผู้ใดฮู้ก็ตอบมาเด้อพี่น้อง ตอบมาให้ฮู้นำกันเนาะ เฉลยให้หมู่ฟังนำแหน่ คันบ่ฮู้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิมาเฉลยให้ฟังว่า มันเป็นหยังมันจั่งเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ มันมีสาเหตุปัจจัยมาจากอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นข้อยสิมาเฉลยให้ฟังพี่น้อง แต่ตอนนี้ข้อยหิวหลายแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย มาโซโล่นำกัน ผัดผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง กับข้าวต้มฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวต้มต้มซื่อๆ นี่ล่ะ ข้อยซื้อมาพี่น้อง ข้อยบ่ได้ต้มเองดอก เพราะว่าเวลามันหน่อย เลิกงานมาก็ 2 ทุ่มแล้ว พี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อ แซ่บๆ นี่ ผัดผักบุ้งไฟแดง ข้อยซิมเบิ่งก่อน แซ่บคือเก่า เฮ็ดมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น เจ้าของกินเอง ย่องเจ้าของเอง นำกันพี่น้อง พากันได้กินข้าวแลงกับหยังน้อพี่น้องเอ้ย นี่ ยามมีเงินมันเป็นจั่งซี้ล่ะ ยามมีเงินมันบ่อยากของแพง มันอยากของถูก สามกำละ 10 บาท สามกำพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ฮ้อน ข้าวต้มฮ้อนๆ นะ กินหมูครับ หิวข้าวพี่น้อง แซ่บเด้ข่อย ผักบุ้งคืออันยาวจังล่ะ กินตอนมันกัน หิวข้าวแล้วพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน แซ่บอยู่เด้พี่น้อง ไข่ผัดแซ่บอยู่ ใส่น้ำมันหอยหลายๆ ผงชูรส น้ำตาล เห็นไหม ก็หั่นกระเทียมใส่นำพี่น้อง ข้าวต้มฮ้อนๆ เข้ากันดีๆ ที่จริงข้อยบ่ได้อยากกินผักบุ้งเลยพี่น้อง ข้อยไปหากุ้ยช่ายขาวบ่มี ข้อยคิดอยากกุ้ยช่ายแหม มันบ่มีแหม ก็เลยได้ผักบุ้งมาแทน แซ่บ ผัดผักบุ้งหนึ่งเด้อพี่น้อง ผัดกุ้ยช่าย ผัดกุ้ยช่ายต้องใส่อัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ข้อยจำบ่ได้ เอิ้นว่าหยังนะ ผัดกุ้ยช่ายใส่หยังกรอบๆ วะ จั่งแซ่บ เต้าหู้ เต้าหู้ทอดกรอบ ผัดกุ้ยช่ายอะ แซ่บพี่น้อง แล้วก็ยำไข่เค็ม กินกับข้าวต้มเข้ากันดีๆ เด้อพี่น้อง ข้าวต้มยำน้ำข้น ข้อยมักกินกับข้าวต้ม แต่มื้อนี้กินอย่างเดียวไปก่อนเนาะ <laughs> หิว บ่เห็นดอกมันขาวพี่น้องเนี่ย เต็มถ้วยเด้ ก็กินแล้วครึ่งเดียว อยู่ในหม้อก็มีอีก ผักบุ้งแซ่บพี่น้องเอ้ยกรอบดีดี แต่ว่าหมูข่อยบ่ปานใด <laughs> ข่อยมักกินผักหลายกว่า ครับ กระเทียมพี่น้อง ข่อยหิวพี่น้องเอ้ย แซ่บไหม ออกเผ็ดหน่อยนึงนะพี่น้อง ข่อยตำบักพริกใส่ กินเพื่ออยู่นะพี่น้องนะ มีหยังก็กินไป ข่อยเคลียร์กินตอนผักบุ้งครับ หมูข่อยบ่สันทัดปานใดวะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินจักเทื่อ 3 เดือนแล้วข้อยบ่ได้กิน ตั้งแต่ข้อยเฮ็ดคลิปมา 3-4 เดือนนะ ผัดผักบุ้ง เบิดแล้วพี่น้อง ข้าว ข้อยบ่กินหมูเด้อ ข้อยขอบ่กินหมู กินอยู่หน่อยนึง กินจักสี่ห้าตอนเนี่ย เดินทางมา 3 เดือนครึ่งแล้วพี่น้อง ข้อยเริ่มลงคลิปวันที่ 18 เดือนมิถุนาพี่น้อง ตอนนี้ก็ 3 เดือนครึ่งแล้วพี่น้อง ใกล้สิครึ่งแล้ว 3 เดือนน้อยๆ อีกนิดนึงก็ครึ่ง <laughs> สิ 18 พี่น้อง วันที่ 18 ก็สิฮอด 4 เดือน 18 ตุลาเนี่ยเนาะพี่น้อง พี่น้อง ข้อยเดินทางมาได้ ข้อยผ่านด่านแรกแล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้ข้อยดีใจแฮงแฮง <laughs> ข้อยผ่านด่านแรกแบบเมื่อยๆ พี่น้อง แบบซับเฮาลดทีละ 100 200 จนว่าเฮาสู้มา จนได้ 1,000 พี่น้อง มื้อนี้ข้อยดีใจแฮงแฮงพี่น้อง จั่งใดก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนปฏิญญาพาเพลินมาตลอดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สิสู้ต่อไปเด้อพี่น้อง บ่ยอมแพ้ง่ายๆ ดอก เหลือชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงพี่น้อง ที่เฮาต้องสู้ต่อด่านที่สองพี่น้อง จั่งใดก็สิสู้ต่อไป สู้ไปนำกันนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จั่งใดก็ต้องขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจทุกกำลังใจที่มอบให้ปฏิญญาพาเพลินนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สิขอตัวลาก่อนพี่น้อง <laughs> ค่อยสะอึก สำหรับมื้อนี้ปฏิญญาก็สิ ขอตัวลาก่อนจั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง บ๊ายบาย